ปีใหม่เดือนใหม่ทางคุณสามีก็มีแผนใหม่เนาะก็คือทาสีเรือนสีซานจ้าหลังจากที่เรากลับมาจากเซกองไปหลิ้นไปเที่ยวเนาะเพิ่นก็มีคนเฝ้าเรือนให้เลยเบิ่งเวียกนำช่างเนาะเพราะว่าเพิ่นมีหลายแผน แผนแรกแม่นทาสี แผนสองแม่นอ่าต่อเติม แผนสามแม่นเฮ็ดขั้นไดใหม่ และแล้วขั้นไดใหม่เราก็เริ่มเลยเนาะก่อนสิเริ่มขั้นไดใหม่ฮอดช่วงแลงช่วงค่ำก็มีบุญบ้าน บุญบ้านท้าให้คุณสามีว่าเฮ้ย อั่นพาลูกไปหลิ้นบุญบ้านว่าซั้นแม่ๆกับลูกก็บ่ได้พลาดถ้าไปงานเราก็ถ่ายภาพบรรยากาศเด็กๆเวลาได้ไปหลิ้นสไลเดอร์หรือว่ารถไฟหมุน แม่ก็บ่พลาดไปยืนข้างหมากอีเต๋าเนาะเพราะว่าผู้ใดที่แบบว่าเคยไปงานวัดหรือว่าเทศกาลบุญบ้านอิหยังเนาะแถวงานวัดมันก็สิมีหมากอีเต่าก็เลยไปถ่ายหน่อยหนึ่งมาฝากทุกคนว่ายังมีเขาหลิ้นอยู่เด้อแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศการหลิ้นสไลเดอร์ลูกๆมาฝาก ตื่นเช้ามาเนาะมันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์พ่อก็ดุดุพร้อมกับมีคนที่แบบว่าเก็บกวาดให้เพิ่นเพิ่นก็อนามัยเดินบ้านหน้าบ้านเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอึกกระทึกครึกโครมปกติก็บ่ได้ดุปานใดดอกแต่ว่าอั่นเฮ็ดแล้วก็มีคนเก็บนำหลังก็เลยว่าดุแหน่หน่อยหนึ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีคนสวนนำเนาะก็เลยว่าอู้จะแม่นดุฮอดยามแลงมาเนาะพ่อบ่มีรถ มาเรือนเนาะเพราะว่าเอารถไปแปลงแล้วรถเพก็เลยว่าโทรให้แม่กับลูกหั้นไปรับแม่กับลูกไปรับแม่ก็เห็นตลาดที่อ่ากายทางโครงการเพิ่นเนาะก็เลยว่าอ่าพาแว่แหน่ว่าซั้น <laughs> เพราะว่าแม่หั้นอยากแว่เนาะเพราะว่าแม่ก็รู้ว่าอยู่หั้นมันมีกุ้งปลาหมึกหั้นเขาแบบปิ้งขายอิหยังหั้นน่ะแล้วก็มีอาหารหลายหลายเพราะมันเป็นตลาดคนเดิน เขาก็นั่งดริงก์นั่งกินกัน พวกเราก็สิพลาดบ่เพราะว่าโดนโดนพวกเราสิได้กายเทื่อหนึ่งเราก็พากันมานั่งกิน เพราะว่าสั่งได้เต็มที่มันสิเต็มที่ส่ำใดเราก็ลองสั่งกันเบิ่งส่วนลูกๆก็บ่ได้ให้ผิดหวัง เอื้อยก็เอาเป๊ปซี่น้องก็เอาน้ำชาโออิชิก็เลยว่าจัดไปผู้ละอันสองอัน ขณะที่แม่นั่งกินเนาะพ่อให้แม่นั่งกินก็เห็นบ่ทุกคนใกล้ๆพ่อนำเนาะ เพราะว่าตอนน้อยๆนี่เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเพิ่นเลาะไปพู้นพ่อก็ย่างไปนำเอาอุ้มกลับมา แล้วก็พากันมานั่งกินคราวหนึ่งแล้วก็แล่นไปแล้วก็กลับมาคืนเราก็บ่พลาดถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นกัน ว่าบรรยากาศดีๆอาหารก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บก็สิแวะตลาดนี่เนาะก็ญ้อนว่าอันอยากกินน่ะปีกปลาหมึกกับปีกกุ้งก็เลยว่าพากันแวะมื้ออื่นเช้ามาเราก็มาต่อที่เวียกงานเราเนาะก็คือเมี้ยนเรือน เพราะว่าสิใกล้กุดจีนแล้วเนาะเราต้องเฮ็ดภารกิจเราก็คือเมี้ยนเรือนให้สะอาดถ้วยบวงต้องแบบเรียบร้อยก่อนกุดเนาะเพราะว่าฮอดมื้อกุดแล้วเราสิมาเมี้ยนมันก็สิบ่ทันก็เลยว่าต้องจัดก่อนจัดเต็มก็คือเมี้ยนให้เมี้ยนแบบใดให้มันแปลนที่สุดก็คือให้มันแบบว่าเป็นระเบียบหลายที่สุด แล้วเราก็มาฮอดมื้ออ่าเตรียมงานเนาะเตรียมงานก็วันที่แปดมื้อกุดก็วันที่เก้าเราสิ่งที่เราจะต้องเตรียมหั้นก็มีหลายแรงบอกเลยว่า ไปตลาดหั้นไปสิบเที่ยวก็บ่ครบเนาะเพราะว่าอันเราสิเชิญแขกแหน่เราสิแบบว่าเฮ็ดของไหว้แหน่ของที่รับแขกแหน่ของที่ไหว้แหน่ของที่แบบสารพัดแบบว่าต้องได้จดไว้ขนาดว่าจดไว้ก็ยังได้กลับไปกลับมากับร้านขายเครื่องหั้นน่ะบอกเลยว่าโอ๊ย
หลาย
my god เป็นอิหยังที่แบบว่า อีลุงตุงนัง <laughs> บ่จักสิเอาอิหยังก่อนใครแต่เราหั้นเมี้ยนเรือนแล้วเนาะเมี้ยนเรือนแล้วแล้วก็อันได้ออกไปหลายเที่ยวก็ต้องไปเนาะเพราะว่าเราต้องได้เตรียมไว้ก่อน ເພາະວ່າມີຄົນດຽວເນາະ ເຮົາເນາະ ຄັນແຍກເປັນສິບຫຼັງກໍຊິບໍ່ໄດ້ກຽມໄວ້ ມີຄົນດຽວເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນລະອຽດກ່ອນແຂກມາເນາະ ຮອດອ່າຕອນແລງ ປ້າໆເພິ່ນກໍພາກັນເອົາກະດູກໂຮຍເນາະມາເຮັດຕົ້ມນ້ຳຊຸບເຝີ ແລ້ວກໍຫຼານສາວອາມວຍເພິ່ນເອົາຊຸດມາໃຫ້ນ້ອງໆ <laughs> ຊຸດอะเนาะ ป้าก็พากันอ่าลองให้หลานๆ ป้าหั่นบ่ลองแต่ให้หลานสาวผู้เดียวติ เห็นมันชุดหนึ่งหั่นมันว่างเนาะ ก็เลยว่าซุบให้หลานชาย เอ้ยเอ้ย
ไม่เหยียบเลยฮะ เอาหัวก็ใจกันนี่เลย เฮ้ยเราจะ
ผู้ที่ได้ลองชุดก็บ่ฮู้ดอกว่าชุดผู้หญิงผู้ชายฮู้แต่ว่าอื้อใส่แหละตัวเองย่างน่ะมันผิวมัน <laughs> มันปิวเนาะก็แล่นม่วนว่าซั่นทางป้าๆกับอันนี้เอื้อยก็พากันหัวว่าเพิ่นใส่ชุดผู้หญิง ตัดภาพมาเฮือนกว่าก็มาถ่ายกระดูกโคยซาวโลเนาะ บอกเลยว่าความมันหนักโอ้ยหม้อบักใหญ่ต้มเกี่ยวเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิแบบรับแขกช่วงเพลเฮาก็เลยว่าเคี่ยวช่วงกลางคืนและตอนเช้าค่ะเฮาก็เคี่ยวอีกตื่มแล้วก็ขนมอิหยังถ้วยบวงจอกอิหยังเฮาก็พร้อมที่จะรับแขกเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่นอาหารเฮาสิเฮ็ดอ่ายำสลัดแหน่แล้วก็เฝอแล้วก็มีข้าวต้มขนม ผู้เยี่ยมงานเฮาก็บ่มีไผหลายนะ มีป้าๆสองคน แล้วก็มีหลานสาวหลานชาย แล้วก็มีลูกๆ คุณสามีหั้นคาติดภารกิจประชุมอยู่เนาะ ก็เลยว่าบ่เห็น เฮาค้างน้ำซุปเฝอไว้เนาะ เคี่ยวอยู่หลังบ้าน เฮาก็มานั่งซุมกันอยู่หน้าบ้านนี่คือตำมักส้มตำมักแตงสู่กันกิน แล้วก็ลูกๆกับหลานๆเอื้อยเนาะก็พาน้อง <laughs> ห้อยโคมไฟน้อยใส่ต้นน่ะต้นดอกไม้หน้าบ้านเนาะ เอื้อน้องก็ห้อยบ่เป็นก็เฮ็ดจั่งใดแม่แนวใดแม่
แล้วสิแล้วสิจับเสือกัน เอามาใส่นี่เอาใส่นี่เอาใส่
งามแล้วบ่มังนะ
มันหายมาได้
เด้ได้
บ้านนี่แหละวะ โอ้ยโอ้ยถนองนี่เกินอยู่
<laughs> โอ้ยคันได้ขึ้นก็บ่อยากลงนะเอื้อยก็ได้
เอองามดีเว้ยสวน
ได้ผู้ใดผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดเอื้อยก็บ่ยอมลง ไอ้จิ อาตะเอ
มื้อนั้นใส่ชุดนั้นเด้อ
เออ
ใส่ชุดนั้นแล้วไปถูกนี่หมอใหญ่กับน้องจ้ะ
เออ
ใส่ชุดนั้นเด้อมันจึงงามเด้อ